นี่คือ JDM AUTOS แหล่งข้อมูลที่คุณไว้วางใจสำหรับรีวิวรถยนต์ล่าสุดและข่าวสารยานยนต์ในประเทศไทย วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า อย่างละเอียดรถยนต์ซีดานขนาดกระทัดรัดที่ยังคงเป็นมาตรฐานในกลุ่มนี้ด้วยการออกแบบใหม่ที่ทันสมัย ฟีเจอร์ล้ำหน้าและประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นรุ่นล่าสุดของ City กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในตลาดรถยนต์ไทย และด้วยเหตุผลที่ดีเพราะในยุคที่เมืองขยายตัวมากขึ้น และความต้องการรถที่ประหยัดน้ำมัน สวยงามและเทคโนโลยีทันสมัยเพิ่มสูงขึ้น Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า จึงตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว Honda ได้ปรับโฉมรุ่นนี้อย่างพิถีพิถันเพื่อดึงดูดทั้งกลุ่มคนรุ่นใหม่และครอบครัว ผสมผสานความสปอร์ตและความสง่างาม ด้านนอกมีไฟหน้าเลดที่เรียวขึ้นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแกร่ง และกันชนที่โค้งเว้าชัดเจนเพิ่มความดุดันให้กับรถล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ทำให้รถดูพรีเมียมและทันสมัยเมื่อขับบนถนน ดึงดูดสายตาอย่างง่ายดายโดยยังคงความคลาสสิกตามเอกลักษณ์ของ Honda ไว้ได้อย่างดี เครื่องยนต์ Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน DOHC i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่มีประสิทธิภาพสูงให้กำลังขับเคลื่อนที่สมดุลระหว่างแรงม้าและการประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าพร้อมเกียร์ CVT ที่ช่วยให้การขับขี่ราบรื่นและตอบสนองดีทั้งในเมืองและทางไกล การประหยัดน้ำมันเป็นจุดแข็งของ City มาตลอดและรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาชื่อเสียงนี้ไว้ได้อย่างดี ให้ตัวเลขอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่น่าประทับใจ ซึ่งเหมาะกับผู้ขับขี่ในเมืองใหญ่ของไทยอย่างกรุงเทพมหานคร และเชียงใหม่สำหรับคนที่ต้องการความประหยัดมากขึ้น Honda ยังมีรุ่น เอ เอฟ Hybrid ที่ผสานเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อประสบการณ์ขับขี่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ภายใน Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ยังน่าประทับใจด้วยห้องโดยสารที่กว้างขวางและสะดวกสบาย การออกแบบภายในผสมผสานความใช้งานได้จริงและความสวยงามด้วยวัสดุคุณภาพสูงและแผงควบคุมที่ใช้งานง่าย รุ่นสูงสุดมาพร้อมกับระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพื่อความบันเทิงและการเชื่อมต่อที่ลื่นไหล มาตรวัดเป็นแบบกึ่งดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์อย่างชัดเจน พวงมาลัยมีปุ่มควบคุมและฟีเจอร์สั่งงานด้วยเสียงช่วยให้ผู้ขับขี่มีสมาธิกับถนนที่ขับมากขึ้น เบาะหลังให้พื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวาง ทำให้เป็นหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่กว้างขวางที่สุดในกลุ่ม ซึ่งครอบครัวชาวไทยและคนขับรถรับจ้างน่าจะชอบมาก ในเรื่องความปลอดภัย Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ติดตั้ง Honda Sensing ในรุ่นสูงซึ่งเป็นชุดระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่รวมฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบเบรกช่วยลดการชนระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบควบคุมความเร็วแบบปรับได้ระบบช่วยเตือนออกนอกเลนและไฟสูงอัตโนมัติระบบเหล่านี้มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับผู้ซื้อที่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยโดยเฉพาะในประเทศไทยที่สภาพจราจรอาจไม่แน่นอนด้วยการผสานเทคโนโลยีเหล่านี้ Honda ไม่เพียงแต่เพิ่มความปลอดภัยโดยรวมของรถเท่านั้นแต่ยังยกระดับมาตรฐานให้กับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เรื่องความใช้งานจริงก็เป็นอีกจุดแข็งของ City ด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระประมาณ ห้าร้อยสิบเก้า ลิตรทำให้สามารถใส่ของสำหรับทริปสุดสัปดาห์ ช้อปปิ้งหรือเดินทางไปสนามบินได้อย่างสะดวก เบาะหลังพับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการขนของขนาดใหญ่ ตัวรถขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการขับขี่ในซอยแคบ และจอดในพื้นที่จำกัดซึ่งเป็นเรื่องปกติในเมืองไทย ขณะที่ระบบช่วงล่างก็ให้ความนุ่มนวลแม้ถนนจะไม่เรียบมากนักในพื้นที่ชนบท ความคุ้มค่าและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่น Honda มีหลายรุ่นให้เลือกเพื่อให้ครอบคลุมงบประมาณและความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าในประเทศไทย พร้อมด้วยเครือข่ายบริการหลังการขายที่แข็งแรงและอะไหล่ราคาย่อมเยายิ่งเพิ่มความน่าสนใจ ค่าขายต่อก็ดีทำให้เจ้าของรถมั่นใจเมื่อต้องการเปลี่ยนรถหรือขายต่อในอนาคต ฟีเจอร์เทคโนโลยีใน City ปี สองพันยี่สิบห้า ยังได้รับการอัปเกรดในทุกรุ่นเช่นระบบ Smart Entry พร้อมปุ่มสตาร์ทอัตโนมัติระบบปรับอากาศอัตโนมัติกล้องมองหลังพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี และในรุ่นพรีเมียมยังมี Honda Connect ที่ช่วยให้เจ้าของควบคุมรถผ่านแอปมือถือได้ สะท้อนถึงความต้องการของลูกค้าชาวไทยที่อยากได้รถยนต์ที่ไม่เพียงแค่เชื่อถือได้ แต่ยังทันสมัยและเชื่อมต่อได้ Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถสำหรับเดินทางทั่วไปแต่ยังแสดงถึงวิสัยทัศน์ของ Honda เรื่องการเคลื่อนที่ที่มีสไตล์ ปลอดภัยและยั่งยืนรถรุ่นนี้มาพร้อมความละเอียดอ่อนและฟีเจอร์ที่เหมาะกับกลุ่มลูกค้าหลากหลายตั้งแต่วัยทำงาน ครอบครัวเล็กไปจนถึงผู้ประกอบการและคนรักสิ่งแวดล้อม รถยนต์รุ่นนี้ตอบโจทย์ครบทั้งเรื่องดีไซน์ สมรรถนะความสบายฟีเจอร์และความปลอดภัยทำให้เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในกลุ่มรถซีดานซับคอมแพค ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่น่าเชื่อถือดีไซน์สวยฟีเจอร์ครบครันและราคาไม่แพง Honda City ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน รถยนต์คันนี้มอบความสนุกในการขับขี่ ความมั่นใจในความปลอดภัยและความคุ้มค่าในการเป็นเจ้าของ ด้วยความน่าเชื่อถือของ Honda และดีไซน์ที่ดูดีแม้เวลาผ่านไป Honda City ปี สองพันยี่สิบห้า จะยังคงเป็นที่นิยมในตลาดไทยอีกหลายปี ไม่ว่าคุณจะขับในความวุ่นวายของกรุงเทพมหานคร เดินทางไปเที่ยวเหนือหรือแค่ขับไปทำงานรถคันนี้พร้อมดูแลคุณ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และฝากความคิดเห็นไว้ด้านล่าง หากคุณอยากได้รีวิวรถยนต์อย่างละเอียดและข่าวสารยานยนต์ล่าสุดในประเทศไทย กดติดตาม JDM AUTOS ช่องของคุณสำหรับทุกเรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ เรามุ่งมั่นนำเสนอข้อมูลที่แม่นยำ เชื่อถือได้และเจาะลึกตลาดในไทยเพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจซื้อรถได้อย่างมั่นใจ รอติดตามรีวิวเปรียบเทียบและข่าวสารรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นจากประเทศไทยและทั่วโลกได้เลย